ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปคืนตู้ในวันอาทิตย์นะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์คลิปที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ อ่า จริงๆวันอาทิตย์ลานตู้หลายๆลานเขาหยุดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นท่าเรือตามท่าเรือต่างๆเขาก็จะทำงานปกตินะครับแหลมฉบัง ทำงานปกตินะครับอ่าลาดกระบัง ก็จะทำงานปกติแต่ลานเล็กๆลานทั่วๆไปเนี่ยเขาจะหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะเขาจะหยุดนะแต่ว่าผมได้ยินมาว่าลาน SR Depot นะครับวันนี้เราคืนลานคืนตู้เปล่าที่ลาน SR Depot นะครับ วันอาทิตย์เขาเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตู้นะครับไปคืน งานมาจากนาโคกนะ อ่าไปคืนนะครับแล้วก็จะถ่ายคลิปนะครับ ทางเข้าไปในลาน SR แล้วก็รีวิวการคืนตู้ต่างๆนะครับแต่ละขั้นตอน ลาน SR Depot ว่าจริงๆมันคืนได้ไหมวันเนี้ยหรือมันคืนไม่ได้หรือยังไงฝากเพื่อนๆรับชม โอเคไปกันเลย น้ำท่วมซอยครับตกคืน โอ้ทางโค้งพอดีเลยนะครับ รถเสียนะเพื่อนๆ โอ้โห เล็กมากเลยไปได้ไหมเนี่ย ทางโค้งพอดีเลยนะเพื่อนผมกดโทรศัพท์ไม่ทันเลยเมื่อกี้ มันดูกระจก โอ้ โตตู้ติดเลย ตรงนี้ก็เบียด พอดีรถเลยเพื่อน ของรถไม่รู้ไปไหน โค้งมาพอดีเลยจ้าเอเลย แล้วก็จริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเข้าตรงนี้ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ ซอยนี้นะเขาจะมีติดป้ายชัดเจนนะครับ ว่าห้ามเข้านะ ให้ไปเข้าข้างหน้านะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับน้ำท่วมกันทั่วราชอาณาจักรเลยเนี่ย ไม่รู้หลุมอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ยลงไปเลยครับ มีฝาท่อฝาเทอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยครับ น้ำท่วมลาดกระบัง โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ อย่างลึกเลย โอ้โห มอไซค์ โอ้โห มอไซค์เกือบมิดท่อเลยขวามือ ซ้ายมือตรงนั้นนะหลุมอย่างเยอะเลยนะครับ เนี่ยแถวเนี้ย เข้าตรงไหนดีวะเนี่ยทางนี้หลุมเยอะเลย ตรงนี้น่าจะเลยแล้ว โอ้เข้าตรงนี้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ That was good. เอา เอา อืม โอ้ ให้เข้าทางเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้เลยตรงหน้าประตูหนึ่งหรือสยามเซาไซด์หรือตรงข้ามประตูหนึ่งอะไรเนี่ยคือซอยเนี้ย ซอยจันทร์ แสงสุขซอยจันทร์แสงสุขนะเขามีป้ายบอกอยู่เข้าทางเดียวนะครับ แล้วก็ไปออกฝั่งนู้น ถ้าเป็นรถบรรทุกนะ ถ้ารถเล็กเขาอาจจะวิ่งปกตินะครับในซอยนี้ แต่รถบรรทุกให้ อ่าเข้าแบบวันวันเวเราวิ่งเข้ามานะครับ ก็จะผ่านลานตู้เอ้ยลานฝากตู้แบบเนี้ย แบบนี้เลยสองลานเนาะมีลานฝากตู้สองลาน ผมก็ไม่เคยเข้ามาฝากในนี้หรอก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลาน SR โซนของตู้สั้นนะครับ ก็จะมาโซนนี้ ถ้าใครมารับมาคืนก็ต้องวนเข้ามา ในลานชั้นใน โอ้เขาทำงานจริง ๆ นะครับ เห็นเริ่มเห็นมีคนมารับตู้แล้ว นะ แต่เรามาคืนตู้นะจ๊ะนะจ๊ะอุ้ย เรามาคืนตู้นะครับ ก็จุดคืนตู้ที่นี่ก็คือตรงทางเข้าเลยนะครับ sub gate นะครับ ก็คือจอดนะครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงาน survey นะครับ เขาก็จะมาตรวจ สภาพตู้นะครับ แล้วเราก็นำใบที่ได้จาก survey นะครับ ไป ชำระเงินนะครับนี่ survey เขาก็จะรอวันอาทิตย์เนาะก็จะเงียบๆหน่อย นะเราเข้าล่มให้เขาเลย นะ survey เสร็จแล้วนะ ก็จะได้ใบ survey แบบนี้นะ แล้วก็เดินไปจ่ายเงินที่ออฟฟิศนะ วันอาทิตย์น่าจะทำช่องเดียว ต้องมีใบงาน ก็ได้ใบเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ไปลงตู้นะครับ ต้องเอาใบนี้ไปให้เขานะ ต้องเอาใบ อี อาร์ ไปให้เขานะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ลงตู้นะเพื่อนๆ เขาต้องเก็บใบ อี อาร์ ไว้ใบหนึ่งนะครับทางรถท็อปแต่จริงๆ อ่า ความต้องการของออฟฟิศเขาอะน่าจะ ต้องให้ survey อ่า ซี วาย เดินมา มันก็วิ่งออกแล้วแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ขั้นตอนจะไม่ค่อยซับซ้อนนะครับก็จะคล้ายๆกับลานอื่นๆทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีรับตู้อาทิตย์ได้ด้วย วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วิ่งออกได้เลยเมื่อกี้ทางพี่ๆ survey ชุดที่ตรวจสภาพตู้เนี่ยเขาเรียกว่า survey เนาะแกบอกไว้แล้วนะครับว่าตู้ใบเนี้ยมันต้องซ่อมนะต้องไปลงกองซ่อมเราก็เลยรู้ตำแหน่งนะครับ <coughs> ถ้าผมมาเมื่อวันก่อน ผมไม่รู้ตำแหน่งผมก็ไปจอดอยู่จุดที่อ่า เขาเขียนป้ายไว้ว่าให้มาคืนตู้ให้รอจุดนี้นะผมก็ไปรอ พอไปรอเสร็จแล้วก็ไม่มีใครมาก็ต้องลงไปติดต่อรถท็อปนะครับถึงจะได้ลงตู้นะ เพื่อนๆนะนี่คือร้าน SR Depot นะครับ อ่าจะโทษรถท็อปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องเก็บเอกสารไว้ใบหนึ่งนะครับถ้าจะถ้าจะผิดก็น่าจะผิดที่ ซี วาย แหละเขาไม่มา <coughs> อ่ารปภก็เก็บไว้ใบหนึ่งนะครับ อ่าส่วนอ่าโฟล์คลิฟต์คันนี้นะเขาจะมารอยกตู้เปล่าใบหน้านะครับใบ ใบหลังรู้สึกจะเป็นตู้หนักนะตู้ที่มีสินค้านะใบเนี้ยแกเป็นตู้เปล่ามาคืนนะฝากบอกเพื่อนๆนะไว้เป็นประสบการณ์นะรถตู้หนักนะครับรถที่มีตู้ติดหางแบบนี้นะห้ามเข้าลานตู้เปล่านะครับส่วนมากนะห้ามเข้าลานตู้เปล่าเช็คดีๆนะถ้าจะไปคืนที่ไหนนะเขาไม่ให้เข้านะครับเขาให้ถอยเข้ามาคือถอยออกมาคืนนะ อ่าอย่างน้องอ่าน้องเมียผมนะศิริศักดิ์นะผมก็เป็นคนสั่งเขาแหละแต่ก่อน ให้ ให้ให้เอาตู้ติดหางใบหนึ่งนะเป็นตู้หนักนะแล้วก็เอาตู้เปล่าเข้าไปในลานสตาร์ตอนนั้นรู้สึกจะโดนปรับเงินด้วยนะ อ่าจำไม่ได้ว่าห้าร้อยหรือพันหนึ่งนี่แหละโดนปรับเงินด้วยนะครับ โดนปรับเงินนะเพราะก็เลยเป็นประสบการณ์เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอย่างอย่างตอนเนี้ยเขาก็ยังให้โอกาสว่า ทำใบงานตรวจสภาพตู้ได้นะครับแต่ว่าให้จอดรอด้านนอกนะครับแล้วก็เดี๋ยว รถท็อปนะเขารถโฟล์คลิฟต์เขามายกเองนะครับไม่ให้เข้าไป ไม่ให้เข้าไปในลาน ตู้เขานะครับลานตู้เปล่าส่วนมากนะเพื่อนๆเช็คให้ดีนะเขาจะไม่ให้เราเอาตู้หนักเข้าไปแต่สังเกตง่ายๆส่วนมากก็จะเป็นรถพ่วงอะไรที่เป็นตู้สั้นหรือจะเป็นเทรลเลอร์ที่มันเป็นหนักใบยะหนักใบเปล่าใบต้องการจะไปรับตู้เปล่าหรือไปคืนตู้เปล่านะครับและทั้งๆที่อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ที่มีสินค้าหรือตู้หนักนะ ก็จะพากันเข้าไปอย่างเงี้ยเช็คดีๆนะครับบางลานโทรสามารถโทรเช็คได้นะครับเบอร์ลานตู้แต่ละลานเรามีหาดูใน search ดูใน Google อยู่แล้วเนาะ เขาจะห้ามเข้าไปซะส่วนมากถ้าจะเป็นลานแบบ ใหญ่ๆเลยที่เป็นท่าเรืออย่างนั้นอาจจะไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นลานเล็กๆที่เป็นลานนอกนะครับแบบนี้นะ เช็คดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้จบที่ SR Depot นะครับมาคืนตู้ในวันอาทิตย์เรียบร้อยงานกระดาษนาโคกเมื่อวานนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอลาไปแล้วกับบรรยากาศน้ำท่วมๆแบบนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหม ว่าวันที่รัฐบาล มาซื้อตู้คอนเทนเนอร์ เปล่าซื้อหรือเช่าไม่รู้เขามาจัดเตรียมกันตรงไหน แถวๆนี้แหละผมเห็นเขาวันนั้นแหละ ผมว่ายุทธตำรวจมาทำอะไรเยอะแยะ ไม่รู้เช่าหรือซื้อนะแต่เขามาจัดเตรียมกันที่นี่แหละ ขวามือแถวๆนี้แหละ
ตอบแทนข่อยแน่หน้าบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธอ้าย